Fat Boy ครับผม ปี 2021 สวยครับ คันนี้ลงตัว
เป็นของเก็บหายากแล้วทรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเราอีกครั้ง
Runstock
เจอสองคนต้องเสียเงิน
ใช่ครับ วันนี้อยู่กับรถรุ่นอะไรครับพี่นุ่ม
Fat Boy ครับผม ปี 2021
อืม
เดิมๆเป็นยังไงเอ่ยเจ ลองอธิบาย
โอ้โหเดิมๆ มันไม่ใช่เขาโครงนี้เลยเนาะ
ครับ เดิมๆล้อจะเป็นล้อตันแล้วก็
ใช่ครับจะเป็นล้อตันหน้าหลัง
จะตัดสลับกับพวกโครมกับอลูมิเนียม finish เนาะสีประมาณนั้น
ใช่มันจะเป็นสีซาติน
อ่าซาติน
เป็นสีซาตินผมก็เป็นกึ่งเงากึ่งด้านอะไรเงี้ยครับแต่ตัวนี้ก็
ครับ ครับ อืม ลูกค้าให้โจทย์มาว่า all black ก็คือทุกอย่างต้องสีดำ
ครับ
เนาะและและและต้องออกแนวดุๆหน่อยที่เป็นแบบเชิงวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ใช่ อย่างที่เห็นก็คือทรงเปลี่ยนไปเยอะเนาะ ก็แค่จะมีหลักๆก็คือถังน้ำมันเดิม
ครับ ถังถังก็ยังถังเราก็ยังดีไซน์ให้แกโดยการทำ สี
custom paint
ทำสีแล้วก็เล่นกับเล่นกับตัวโลโก้เนาะที่เป็นออกออกทรายทรายอืม
ใช่ครับ เดิมตัวนี้ก็เป็นสีเทาเนาะมาเก็บดำ
อืม
เปลี่ยนท้ายล้อรันแม็ก
ครับล้อลันแม็กเพิ่มเป็นดิสหน้าคู่ก็ดูเต็มขึ้นมากเลยคันนี้
ใช่อ่ะ
ครับ
ที่ลองสังเกตเลยคือชุดหน้าเนาะที่แตกต่างคือจะเป็นดิสหน้าคู่ละ
ใช่ ใช่ครับ สวยครับคันนี้ลงตัว
ใช่แล้วก็มา
สไตล์ออกแนวก็ถ้าเกิดพูดกันตามตรงก็ chopper เนาะ
ใช่ chopper
มันจะเป็น chopper มากกว่า
ก็คือมีการหั่นแล้วล่ะคือก็ถอดชุดท้ายออกแล้วก็เปลี่ยนบางโคนหลังใหม่
ครับ ใช่ ใช่แต่ทำกับ Runstock เราก็ยังคน concept ความเป็น performance นะ ก็ยังใช้พวกของแบบของซิ่งของอะไรนิดหน่อย
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ อืม
หรือว่าเราจะมาเจาะลึกเป็นจุดเลยไหม
ใช่ครับ ไปลุยเลยตั้งแต่ชุดชุดหน้า
มาครับ
อ่ะ
ครับ เริ่มจากอ่ะท่อนบนก่อนแล้วลงล่างเนาะช่วงนี้
ครับ
riser riser นี่ของอะไรครับพี่นวม
เขาโมโตครับผม แต่เป็นตัวตัวตัดสั้นหั่นพิเศษเนาะเพราะตอนนั้นเจ้าของแกตัวเล็ก เจ้าของ
ปกติเอ่อ Cous Moto เนาะมันแบ่งเป็น 3 ชิ้น
อืม
ครับ
ใช่ไหมตุ๊กตามันแบ่งเป็น 3 ชิ้น น่าจะแบบน้อยคนนะที่จะรู้ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วตุ๊กตา Cous Moto เนี่ยมันมีชุดกันสั่นอยู่ข้างในตุ๊กตาใช่ไหม
อืมครับ
อ่า
มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อยู่ในนั้นใช่ ฉะนั้นจริง ๆ แล้วถ้าไม่อยากให้เอ่อชุดตุ๊กตามันโยกมากเนี่ย
ครับ
ไอตัว bushing ข้างล่างเนี่ยเราใช้เป็น solid bushing ได้เป็น bushing อลูมิเนียมได้
อ่าได้ ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าในตัวในตัวตุ๊กตามันมีกันสั่นของมันเอง
ครับ อืม
ชุดลูกยางมันมีอยู่ข้างใน ฉะนั้นตุ๊กตามันเลยราคาแพง
ครับ อืม
อ่าใช่ไหมก็อันเนี้ยเราถอดทั้งหมดอะออกแล้วเรากลับมาใช้เอ่อ bushing เดิมเป็น bushing แต่งแหละอันเนี้ยของ
ครับ
Alloy Art เนาะที่ร้านเราชอบใช้เป็น bushing แต่ง ซึ่ง ชุดกันสั่นเดิมข้างในเราถอดออก
อืมครับ
อ่าแล้วก็ย่นให้มันสั้นที่สุดจริง ๆ ตุ๊กตานี้เราก็ไป custom มันอีกที
ครับ
อ่าคืออยากได้ riser แบรนด์เนมนั่นแหละ แต่ว่าให้มันต่ำที่สุดอ่าท่อนบนก็ไม่ได้มีอะไรจับ FM ใช่ไหม
ครับ
ก็ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าในชุดชุด control เนี่ยคันนี้มันมีที่ยิงลมเนาะคันนี้มันเป็นโช้คลมของของ
อ๋อ ครับ
Legend อ่า
อืมก็สามารถจัด
เนี่ยเป็น
fitment ตอนจอดได้
ใช่ อันนี้มันก็แทนไอตัวตัว bar clamp เดิมเนาะ
ครับ
เนี่ยปั๊มลมได้หดลมได้ก็โช้คหลังจะปรับ preload จากเอ่อความดันลม
ครับ
อืมก็ผลก็คือมันจะสูงต่ำได้นั่นเองนั่นแหละ
แล้วก็ลาวมาอย่างที่เห็นชัดก็ยังคง performance อยู่
ใช่ใช่ก็คันนี้เราจัดเก็บดำทั้งคันใช่ไหมทำสี
ครับ
powder coat เก็บงานทั้งคัน แต่ว่าที่ key หลักเลยคันนี้ Fat Boy ที่มันดูเต็มๆเลยนะ เพราะว่าเราใส่ชุดอัปเกรดเป็นดิสคู่
ครับ
ใช่ไหมน่าจะไม่ค่อยมีที่ไหนทำนะ เพราะมันมันทำยาก แต่ว่าก็เราบอกได้แหละที่เราทำได้เพราะเราใช้โช้คจริง ๆ เราใช้โช้คของ Touring
ครับ
Touring เนี่ยมันเป็นโช้คคู่ อ่า เราก็จับโช้คคู่ของ Touring ที่เขา
กระบอกล่าง
ใช่ที่เขาถอดทิ้งอ่ะเอากระบอกล่างมาใช้
ครับ อืมอ๋อ
เพราะโดยปกติแล้ว Softail เนี่ยมันก็
ออกก็ทั้ง ทั้งแกนมาเลยนะพี่
อ่ามาทั้งแกนมันเป็น 49 มิลเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นมันก็สไลด์ใส่กับแผงคอบนได้
ครับ
ครับอ่าก็ชุดเบรกดิสคู่ล้อรันแม็กเนาะ
ครับ
ล้อรันแม็ก
Wide Spoke
ใช่เป็น wide spoke สีดำดิสคู่ จาน Galfer เนาะแล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆ เราใช้ ARP สีดำครับ อย่างบังโคลนเงี้ยก็เป็นงานเหล็กของ a l e n e s เนาะก็เป็นตัวเก็บอ่าจริง
ครับ
ๆ อันเนี้ยที่ร้านเราเก็บไว้สองสามอัน แต่ว่าใส่คันนี้ไปอันนึงแหละอ่าอยู่รถแข่งอีกอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รถ Softail ผมอีกอันหนึ่งเป็นของเก็บหายากแล้วทรงนี้
ขึ้นมาใส่หน้าครับคาเทดคิดเออริน
ใช่ชุด c r a t e d Kit ก็เป็นของ Öhlins เนาะก็เรา set up แล้วก็ไล่สปริง ก็ชุดโช้คของของ Öhlins ทั้งหมดเนี่ย สั่งซื้อทางเพจ Runstock ก็ได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเพจเนี่ยก็จะเป็นน่วมตอบ
ครับ
ใช่ไหมเวลาทักมาสั่งซื้อก็บอกน้ำหนักคนขับรุ่นรถ ก็เดี๋ยวน่วมจะจัด set up สปริงให้
ใช่
หรือคนที่แบบอยากสั่งซื้อเอง เก็บเงินปลายทางหรือผ่อนก็ตามเนี่ยก็ไปกดใน
ครับ
Shopee
Shopee
อ่า Shopee ก็ทุกวันนี้ก็เป็นเป็นเจดูแลอยู่
ได้ เจครับ
สงสัยอะไรก็ทักแชทใน Shopee ก็ได้ หรือแชทร้านก็ได้
เพจร้านได้หมดเลย
อ่า
ได้ทั้งคู่
ใช่ ก็ Shopee มันก็จะสะดวกเนาะ
ครับ
สะดวกเรื่องเรื่อง
ก็ง่ายดีมีโค้ดมีอะไร
ใช่เช็คสต็อกได้สั่งซื้อได้เลย กดจ่ายตังค์ได้เลย
ครับ
ก็สบายเผื่อใครเก็บโค้ดได้ก็ได้ส่วนลดได้เนาะ
ก็มา
อ่ะ ตัวรถ
ไมค์ดิจิตอล
ตัวรถอ่า
ใช่ไม่
ไม่ดาโกต้าใช่ไหมครับ
อันนี้ก็น่าจะเคยเห็นในรถน่วม
ครับ
อ่ารถรถน่วมก็เป็น เป็นจอมืดแบบนี้เนาะ
ก็ดูล้ำสมัยขึ้นเนาะ
ไอ ใช่ ไอพวกฟังก์ชันสี ลูกเล่น display ทั้งหมดเนี่ย ของ ไมดาโกตะเนี่ย มันปรับผ่านบลูทูธโทรศัพท์เนาะ ถ้าเราโหลดแอปโทรศัพท์ใน iPhone เนี่ย
ครับ
มันปรับได้เลย อ่าไอ้น่วมรู้เปล่าก็ไม่รู้
อืม เปลี่ยนสีได้อ่า
รู้ ปรับปรับได้ครับแต่มันเยอะมาก
เออ ใช่
ปรับได้แต่ไม่ปรับดีกว่า
ไม่บอก
เออ
มันเยอะมาก
โอเค ก็เปลี่ยนสีได้ทุกจุดเนาะ
ครับ
แต่ว่าทำไมทำไมผมถึงชอบใช้ดาโกตะกัน เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยหนึ่งเลยมันบอกเกียร์นะ
ครับ
เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย โดยปกติแล้วฮาร์เลย์ตัวบางตัวเนี่ยมันแม่งไม่บอกอะไรเลย
อ่าครับไม่บอกใช่
ใช่ไหมสองเลยคือบอกเลขน้ำมันจะหมดว่าขับได้กี่กิโล
อ่า ใช่ครับ
ไอตัวเนี้ยมันดึง Data ขึ้นมาโชว์ได้
อืม
เนาะบอกระยะเวลา quarter mile ก็ได้
ครับ
มันเก็บเป็นผลความเร็วเอ่อศูนย์ถึงร้อยเนี่ย
อืม เยอะมากฟังก์ชัน
อ่า บอกได้หมด ใช่ เรา set up ได้เนาะฟังก์ชันมันมันเยอะจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องต่อสายต่อระบบอะไรเพิ่มนะ
ครับ
ก็ใช้ได้เลย
ปลั๊กเดิมเลย
ปลั๊กเดิมใช่แทนของเดิม
ครับ
อืม
แล้วก็นี่ก็คอนโซลกลางเราก็เก็บ
ใช่
เก็บเป็น
เก็บงานใหม่หมดก็ทำสีที่ Runstock เราก็ที่ร้านเราทุกวันนี้ก็รับ restore รถเนาะ
ครับ
ใครแบบอยาก restore แบบแบบพรีเมียมเลย high-end เลยคือเราจัดให้ได้
เพราะมีคนส่งมาเก็บดำเยอะมากอยู่ช่วงก่อนแต่เรา
ใช่เก็บ
ใช่
แค่บางทีเราแค่ไม่ได้อัพรูป
งาน
ครับ
ใช่ เก็บงานเก็บดำเนี่ยเราเราทำเยอะก็รถจะ clean เรียบร้อยแบบนี้ครับ
เพราะชุดปลั๊กเก็นอะไรเราสั่งได้ทุกรุ่น
ใช่
ใช่
อ๋อก็เครื่องก็คันนี้เราอัพเป็น stage สอง
ครับ
stage สองใส่ cam Star Racing สามสิบสามสิบเนาะแต่ว่าด้วยขีดจำกัดทางด้านเอ่อถ้อยเสียอย่างเงี้ยพอมันเป็นลูกสองออกสองออกสอง
อืม ครับ สองครับ
สั้นๆแบบเนี้ยเออแรงม้า peak มันอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ารับประกันเสียงแม่งลั่นชิบหายเนาะ
อืม แล้วก็ขี่ดี smooth
ขี่ดีใช่ใช่ก็สวดทรงก็เป็นแบบ chopper
ครับ
อ่ากรองก็เป็น HPI นะครับ
ครับก็แอบซิ่งหน่อย
ใช่ Throttle Body ก็เอ่อตัว Intake Manifold เราก็ใช้ S&S ตัว CNC สีดำ
ครับ
อืม
ชุดชุด foot control
Foot Control เป็น a l e n e s
ครับ
อ่าใหญ่หน่อย
เต็มเท้าดี
ใช่
แต่ใหญ่แต่มันดูเพียวเนาะมันมีสล็อตมีอะไรมันทำให้ดูไม่เทอะทะ
ใช่ ใช่
ก็หน้านี้ครับ หน้านี้
อ่า
ฟังคัด
ขยับไป ไปท้ายก่อนก็ได้อะท้ายชุดชุดท้ายเนี่ย
อ่าท้าย
จริง ๆ คันนี้มันเป็นท้ายนอกนะ
ครับ
เป็นของนอกคือถ้าลองดูจากรูปดูอะไร fitment ผมว่าดีกว่าที่ที่เห็นเห็นกันตามท้องตลาด
ครับ
มาก ๆ เนาะคันนี้ ท้ายเป็นของ Kodlin อเมริกานะ เป็นท้ายเหล็กอ่า
ครับ
มันจะมาเป็นงานดิบให้เรามาทำสีเอง
อืม
ครับ เอ่อชุดอ่าข้างหลังก็เบรก Beringer ก็ปกติเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ชุดล้อก็เก็บดำเก็บอะไรไปอ่าถัดมาเป็นชุดคลัตช์ชุดคลัตช์คันนี้เราใส่ Barnett Scorpion ครับ สีส้มนะ
ที่เห็นสีส้มๆนะครับ
ใช่ ในในช่องฝากระจกเนี่ย
ตัวนี้มันแตกต่างกับเดิมยังไงนะพี่
คือโดยโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อคลัตช์เนี่ยมันเล่นมันเล่นได้ได้หลาย step เนาะ
ครับ
ไอตัว Barnett ที่มันเปลี่ยนทั้งตลับเนี่ยมันก็เหมือนเปลี่ยนคลัตช์เป็นระบบลูกปืนที่ดีขึ้นใช่ไหม
อืมครับ
ผ้าคลัตช์ stack หนาขึ้นอ่าพื้นที่สัมผัสของผ้าคลัตช์ใหญ่ขึ้น
ครับ
อ่าพอใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ลดอัตราการสลิป
อืมขัดลื่น
หรือคลัตช์ลื่นเนี่ยได้ได้ดีอ่าก็เป็นเหมือนผ้าคลัตช์แต่ง
ครับ
เนาะแต่ก็มีหลาย option ที่ร้านเราก็มีชุดคลัตช์แบบให้เลือกหลาย step เลยอ่าก็น่าจะน่าจะเห็นเราเราใช้แล้วก็ขายกันบ่อย แต่ว่าที่ได้ feedback มาเนาะบางคนบอกเอ้ยใส่แล้วคลัตช์แบบเข้าเกียร์ยากอะไรเงี้ยอันนั้นมันอยู่ที่คนเซ็ตนะฮะไม่ได้อยู่ที่คลัตช์เพราะอย่างคันเนี้ยเกียร์ว่างคือเข้าได้ปกติอ่าเหมือนรถเดิมเนาะอ่าถ้าเขาถ้าเขาเซ็ตไม่ดีแล้วผ้าคลัตช์มันเสียหายเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเอ่อเหมือนรถเขาเรียกอะไรรถ
อ่าครับ อืม
drag คือเดินใส่เกียร์แล้วรถแม่งโดนดึงอ่ะอ่าเหมือน
อ๋อครับ กระตุกจะไปจะไป
อ่าใช่คลัตช์ walk ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับรถก็จะกระตุกหาเกียร์ยากอ่ะพวกนั้นมันเกิดจากจากเราตั้งคลัตช์ไม่ดีเนาะโอเคก็เดี๋ยวนวมลองนั่งให้ดูได้ว่าถ้า
ครับ
feel จะแบบแก๊งๆนะ
แก๊ง
ทรงได้อยู่นะ
ครับทำหน้าแก๊งๆหนะครับ
ผมทำหน้าตึงเลย
ได้เนาะก็
แต่ชอบครับ ทรงนี้สวยดี
เอาไว้ขี่เล่นในเมืองขี่อะไรใช่
ขี่กินกาแฟกินเหล้าเนาะ hang out เนาะ
ใช่คือ
เวประมาณนั้น
ก็สลัดลุคที่เป็นเด็กอ้วนเดิมๆเทอะทะไป
ใช่ ใช่ก็
แต่หล่อมากครับ เพราะคันนี้ลงขายไป แล้วก็คนทักมาเยอะมาก
ใช่ ใช่คนมาดูเยอะครับแต่ว่ามี
ครับจนจบกับลูกค้าคนนี้เนาะ
มี น้องคนหนึ่งทักมาแล้วก็จบเลยเนาะ
ครับ
จบแล้วก็อัด
ก็ ใช่
อัดฉีดเข้าไปอีก
แต่งต่อถ้าได้ถ้าไปค้นดูนะในกระทู้ก็ Runstock เคยขายใช่ไหมก่อนขายเราแต่ง
ครับ
อ่าใช่มีมีหลายเซต
อ่าครับ
มีหลายเวอร์ชันนะเราแต่งแต่ว่าลูกค้าซื้อรถใหม่ก็เลยย้ายของแต่งออกไปอีกคันรถคันนี้ก็เลยโดนเก็บ
อ่าใช่ กลับมาเดิมนิดหน่อย
เก็บเดิมนิดนึงแต่ก็ยังมีทรงนะ
ครับ
ครับ
พอขายไปลูกค้าก็กลับมาแต่งชุดใหญ่ก็โหตอนนี้สวยมาก
ครับกระจกแม่
สวยไม่แพ้ไม่แพ้เวอร์ชันแรก ก็เดี๋ยววันนี้เราจะสไลด์รถขึ้นไปส่งลูกค้าที่
สกล
สกลใช่
สกลนคร
ฝากติดตาม
ได้ครับ ทุกช่องทางทางเพจ Runstock เนาะ
อืม
ครับ
ทาง YouTube Runstock TV ทาง
ครับ
Shopee Runstock นะครับ
อ่ามีสามช่องทางครับ
ใครมีแฟตบอยเบื่อละ จะขายก็เสียดาย จะไปซื้อขยับต่อก็
อ่าใช่
ขี้เกียจ ขี้เกียจต้องมาขายโดนกดราคาแล้วก็ส่งมาแต่ง
ครับ ใช่แล้วทรงเนี้ยเอาไว้ขี่เล่นขี่อะไรได้อ๋อขี่เล่นขี่ออกงานนานๆทีขี่ได้อะไรเงี้ยครับ
เหมือนได้รถใหม่อ่ะ ครับ
และฝากอีกหนึ่งเรื่องเราจะไปอีสานกันก็ฝากส่งลายแทงให้น้องเจหน่อยนะครับ
ครับ
เจเขาอยากไปถึงอีสาน
ปวดหลังครับ ชอบนวด ติดติดนวดหน่อย
โอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ